ไม่เพียงหน้าที่ที่พี่หนอคำจะต้องไปช่วยเหลือแล้วก็ดูแลผู้พิการเท่านั้นนะครับแต่สำหรับคนใกล้ตัวอย่างเพื่อนร่วมงานนั้นนะครับพี่หนอคำก็ทำหน้าที่ในการดึงพวกเขาออกมาจากโลกมืดจากประตูที่เคยปิดตายนะครับมาสร้างความหมายให้กับชีวิต สร้างให้ชีวิตนั้นมีคุณค่าสำหรับผู้อื่นนะครับบนความเชื่อที่ว่านี่คือการทำหน้าที่บนหัวใจของความเป็นมนุษย์ครับ พี่หนอคำครับ วันนี้นี่ที่เดินทางมาที่อบตนี่มาเพื่อ
พอดีเรามา ตรวจเยี่ยมนะครับสิ่งอำนวยความสะดวก
ครับ อืม
ของคนพิการนะครับว่า
อืม
ทางอบตเขา ทำแล้วก็ใช้ใช้การได้ไหมเงี้ยฮะ
อืมอืม
ครับ เราก็จะมาดูนะให้พี่เขามาดูพอดีเราจะมีมาตรฐานนะ
ครับ
ของสิ่งอำนวยความสะดวกด้วย
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูนะฮะพอดีพี่คำไอ พี่เขาก็เป็นผู้ตรวจ
อ่า
อ่าพี่เขาได้รับการอบรมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่า ครับผม
เราก็เพียงแต่มาเป็นทีมแล้วก็มาช่วยกันดู
อืม อืม
ครับ
อืม
ตามมา
ตรงเนี้ยมันได้มาตรฐานละคือว่าถ้าสูงห้าเซนน่ะ ต้องเปิดหนึ่งสลบสี่ห้า เออนิ่มนะแค่นี้ก็พอละ นิ่มเกินละนิ่มประมาณสามสิบสามห้า พอมารู้จักคุณคำเห็นสภาพคุณคำเอ๊ะ ทำไมเขาอยู่ได้ ทั้งที่เขาพิการแต่กำเนิด เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นที่หลังเหมือนเรา ทำไมเขาอยู่ได้ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ ทำให้เราคิดว่าเออ ในเมื่อคนไม่มีไม่มีมือมีเท้าอยู่ได้แล้วเรามีทุกอย่าง ผมเลยเกิดการเปรียบเทียบวางตัวของเราเองแล้วก็ทุกคนคำ จากนั้นเราก็เริ่ม พลิกแพลงชีวิตเองเอาเมื่อเขาอยู่เราก็อยู่ได้เขาทำได้เราก็ทำได้ คิดได้ว่าเออเราต้องอยู่เพื่อคนที่เรารัก
แล้วเริ่มเข้ามาสู่การทำงานร่วมกันได้ยังไงฮะพี่คำไอ
จากการ มาร่วมตรงนี้งานจากคนคนคนในคำนอคำแนะนำ
ครับ
เขาดูผมว่าเออ มีความสัตย์ซื่อมีความเชื่อมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างดี เขาดูแล้วเขาก็เลยชวนผมมาทำงาน
การชักชวนกัน
ก็เริ่ม กลับ เริ่มทำงานจากตรงนั้น
กรมโยธาไปแล้วกัน
ครับนะคือว่าเช็คเช็คว่าทางลาดเนี่ยวัดที่จริงตรงนี้
ต้องแข็งแรงนะถ้าคนแข็งแข็งแรงก็ขึ้นได้
แต่มันก็มีอย่างนี้นี่ถือว่าใช้ได้ไหมครับ
โอ้ถ้าเป็นมาตรฐานไม่ผ่านนะครับ
มันต้องลาดอีกนิดนึง
ต้องลาดหนึ่ง
ต้องลาดอีกหน่อยนึง
ครับ
ความความมันมันเขาเรียกอะไรมันชันไป
มันชันไปขึ้นยาก
พี่หนอคำเขาก็ช่วยแบบดึงเข้ามาในชมรมเนี่ย แล้วก็ ก็ได้มาร่วมงานกันแล้วก็ ก็มีอะไรเขาก็แนะนำครับไปกับพี่หนอคำนี่ก็ ไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็ได้ เห็นคนในสภาพต่างๆที่ดอยกับเราก็มีที่นั่นก็เราก็มี ก็คือแบบมันก็เหมือนมีกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ
พี่หนอคำมองเห็นอะไรถึงถึงกับไปเปิดพื้นที่ใหม่ให้กับชีวิตของพี่สองคนนี้
อืมผมว่าเขามีอุดมการณ์เหมือนเหมือนเดียวกับเรานะ มีทิศทางไปเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าเรามีความคิดหรือว่าอุดมการณ์เหมือนเดียวกันเนี่ย เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้แล้วก็สามารถที่จะพาขับเคลื่อนนะครับ งานต่างๆที่เราช่วยเหลือคนพิการเนี่ยให้สำเร็จได้ มองเห็นตรงนี้แล้วก็อีกอย่างก็ ทำให้เขามีกำลังใจและเห็นคุณค่า ในตัวของเขาเองนะครับถ้าเขามาอยู่จุดนี้
ครับ
โอ้ผมดีใจมากเลยครับดีใจจนบอกไม่ถูกเนาะ ที่เรามีส่วนทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเขามีกำลังใจขึ้น สามารถที่จะ ทำงานได้แล้วก็ไม่เพียงแต่เท่านั้นที่ประทับใจก็คือสิ่งที่เราดีใจก็คือ เขายัง มีประโยชน์ต่อคนอื่น
เกินร้อยจริงๆเพราะว่า ดูแล้วเป็นคนที่สู้สู้ชีวิตนะฮะคือผมถึงบอกว่าบางครั้งผมท้อผมอย่าเอาแกเป็นตัวอย่างเลยว่าเราจะท้อทำไมเรามีอะไรครบทุกอย่าง
รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะขนาดเขาคนพิการนะ เขายังมาท้อแท้กับชีวิตแต่เราแล้วเขามีครบทุกอย่างอ่ะเขาจะท้อทำไม
จากเดิมที่ว่าเป็นคนเคย ที่ว่าน้อยอกมองใจอย่างแล้วมันก็บ่บ่ใครสู้ชีวิตอ่ะเนาะ พอได้มาเห็นนอคำแล้วก็แขนขาบ่มี สามารถ ทำอะไรอย่างได้ทุกอย่างสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อะเนาะแล้วทำอะไรอย่างได้หลายหลายอย่าง เกิดความฮึดสู้ขึ้นมาเนาะ
ชีวิตของคนเราจะด้อยค่าหรือว่ามีค่ามันขึ้นอยู่กับชีวิตของเรา นะฮะ ถ้าเรามองตัวเองด้อยค่าเราก็จะด้อยค่า แต่เรามองตัวเองแบบมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อคนอื่น มันก็จะ เป็นเหมือนภารกิจหนึ่งที่เราเกิดมาผมว่านะ เรามาด้วยหน้าที่นี้โดยตรงเลยอย่างเงี้ย มาเพื่อ จะทำให้คนได้มีความสุข เกิดมาเพื่อจะทำให้คนได้ได้รับการปลดปล่อยความทุกข์อะไรประมาณนี้ฮะ ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเกิดมาก็ต้องทำหน้าที่นะสองหน้าที่ก็คือทำให้ตัวเองเนี่ย พ้นจากทุกข์ใช่ไหมฮะ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือ ทำให้คนอื่นได้พ้นทุกข์ ขอบคุณสำหรับผู้ให้โอกาสนะฮะ ผมถือได้ว่า เป็นพ่อคนที่สองของผมก็ว่าได้นะฮะ คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ลาวนะครับ ซึ่งได้ให้โอกาสผม ผมต้องขอโทษทุกคนนะครับที่แสดงความ อ่อนแอออกมานะครับ ผมรู้สึกดีใจนะครับสำหรับรางวัลนี้นะฮะที่ได้ได้รับนะครับด้วยความเป็นความพิการของผมนะครับผู้เล็กน้อยของผมจะไม่ลืมเลยรางวัลนี้ ที่จะทำให้ผมได้มีกำลังใจนะครับที่จะต่อสู้ชีวิตแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคม อีกต่อไป ขอบคุณมากนะครับ
คุณหน่อคำสมสวัสดิ์นะครับ
ท่านผู้ชมครับข้าราชการตัวเล็กๆอย่างหน่อคำนั้นไม่มีทั้งแขนไม่มีทั้งขานะครับแต่ว่าน่าสนใจว่าทำไมคนอย่างหน่อคำถึงไม่เพียงสามารถพาตัวเองพ้นจากการเป็นภาระและพ้นจากความทุกข์ได้เท่านั้นแต่ยังสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ได้อีกด้วย เป็นเพราะว่าหน่อคำมีหัวใจที่ดีกับมีสติปัญญาที่ดี อันหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนเราไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามไม่สมควรที่จะมีข้ออ้างในการที่จะไม่ประกอบคุณงามความดีนะครับ อีกรางวัลหนึ่งสำหรับคนที่ประกอบคุณงามความดีเพื่อผู้อื่นและเพื่อส่วนรวมนะครับนั่นก็คือรางวัลคนค้นคนอวอร์ดรางวัลซึ่งได้เรียนกับท่านผู้ชมเสมอมานะครับว่าไม่ใช่รางวัลของพวกเราชาวทีวีบุรพานะครับแต่เป็นรางวัลของผู้ชมทุกท่านเพราะว่านี่เป็นรางวัลที่เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมเสนอเรื่องราวของคนดีเข้ามายังบริษัททีวีบุรพารายการคนค้นคนนะครับแล้วรายการคนค้นคนเพียงแต่จะลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงจัดหาคณะกรรมการมาพิจารณาคัดสรรผู้ที่สมควรที่จะได้รับรางวัลในปีนั้นๆนะครับสำหรับปีนี้ก็จะจัดให้มีพิธีมอบรางวัลขึ้นที่ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งจะจัดขึ้นเร็วหน่อยนะครับปลายเดือนตุลาคมก็จะมีพิธีมอบรางวัลแล้วครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรีบส่งเรื่องราวของคนดีเข้ามายังรายการคนค้นคนนะครับตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่ข้างล่างในขณะนี้ พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์แลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยมอบทุนชีวิตจำนวน ห้าพัน บาทให้แก่คุณหน่อคำสมสวัสดิ์
อัตลักษณ์ของผมเนี่ยคือชุมชนนะคำตอบของการทำงานเนี่ยอยู่ที่ชุมชน
ดีใจที่เกิดมาเป็นมนุษย์และยังมาเป็นพยาบาล อาชีพของเราเนี่ยมันส่งเสริมให้เราทำประโยชน์ให้กับมนุษย์คนอื่นได้ด้วยเนี่ยภูมิใจค่ะ
พบกับสองข้าราชการต้นแบบ คนค้นคน อังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี